สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชม รูปถ่ายครูบาอ่อน วัดสันต้นหวีด จังหวัดพะเยา เป็นรูปถ่ายปลุกเสกโดยครูบาอ่อนนะครับ เป็นรูปครูบาอ่อนนั่งเต็มองค์ มียันต์อักขระ มีพระราหูอยู่ทั้งสี่มุมของรูปถ่ายนะครับ ครูบาอ่อนนั้น ท่านได้เป็นศิษย์ของครูบาแก้ว อดีตเจ้าอาวาสวัดศรีโคมคำ ซึ่งเป็นศิษย์สายตรงของครูบาศรีวิชัย จากนั้นท่านได้ออกธุดงค์ปฏิบัติธรรมกรรมฐาน อยู่ตามป่าเขา เป็นระยะเวลานาน เพื่อเผยแผ่ศาสนา ท่านยังได้ศึกษาความรู้ด้านยาสมุนไพรมาบำบัดรักษาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยให้หายและบรรเทาลง ส่วนด้านวิชาอาคมนั้น ท่านก็มีพลังเข้มขลังด้านไสยเวท มีความเลื่อมใสในเกจิอาจารย์หลายๆองค์ รวมทั้งท่านได้สร้างเครื่องรางวัตถุมงคลไว้แจกจ่ายแก่ลูกศิษย์ แต่ไม่มากนัก ไม่มีประสงค์ในเชิงพุทธพาณิชย์ วัตถุมงคลที่ท่านสร้างไว้ มีทั้งตะกรุดใบลาน สานเป็นตะกร้อ และพอกด้วยคั่ง ตะกรุดนี้ท่านบอกเป็นมหาอุด คงกระพัน ป้องกันภัย เมตตามหานิยม และยังมีเหรียญ ผ้ายันต์ และอื่นๆ ส่วนประสบการณ์ส่วนมากที่ลูกศิษย์เจอ จะเด่นด้านแคล้วคลาด ทางรถยนต์ และมีเมตตามหานิยม วันนี้ก็พามาชมรูปถ่ายครูบาอ่อน วัดสันต้นหวีด อำเภอเมือง จังหวัดพะเยา เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ